สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูร่องข้าวโพดนะครับ ร่องข้าวโพดที่ผมปลูกก็ จะเอาโคนหยอดนะครับ ไม่ได้เอารถหยอดนะครับ
Oh no!
เวลาจะหยอดก็ จะเอารถไถเป็นร่อง แล้วก็จะเอาโคนหยอดไป หนึ่งขุม หนึ่งกอก็จะมีสองต้นสองต้นอย่างเงี้ยครับ
Okay. Yeah.
เงี้ยครับ แล้วการปลูกอย่างนี้เพื่อนๆว่า มันดีหรือว่าไม่ดีครับ เวลามันออกฝักมาครับ ฝักจะสวยไหม ฝักจะโตจะใหญ่ไหมครับ อย่างเงี้ยครับ ตอนอันนี้ก็ประมาณ อีกประมาณ 2-3 วันก็จะครบ1 เดือนครับ แล้วเพื่อนๆมีคำแนะนำยังไงก็ ช่วยบอกช่วยแสดงความคิดเห็นแนะนำได้นะครับ สวัสดีครับ